โอ้โห มาอีกแล้วจ้า บิวตี้นัมเบอร์วัน มาอีกแล้ววันนี้ ความยุ่งของเราตั้งแต่เช้านะคะเฮ้ยทำไมหน้ากล้องมัวมัวแป๊บหนึ่งนะคะ มีใครเข้ามาไหมอยากรู้จังเลยเสียงเสียงเราเป็นไงบ้างเสียงเมื่อวานนี้ตอนที่ไลฟ์สดงานงานเล็บอยู่ก็มีพี่ลูกค้าคนหนึ่งทักเข้ามาว่า อ่าขอขอเข้ากล้องด้วยแล้วทีนี้เสียงมันเสียงมันแบบซัวไปเลยอะค่ะตอนนี้เสียงเป็นไงบ้าง ขนมครก ขนมครกได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงพี่ไหมเสียงเสียงชัดไหม ใครเนาะเนี่ยเห็นไหมคนเข้ามาแปดคนแล้วยังไม่เห็น เสียงชัดไหมคะขอขอดูหน่อยว่าเสียงชัดไหม วันนี้นะคะวันนี้เรามีลูกค้า มายืดผม เดี๋ยวจะมาให้ชม การยืดผมของเคสวันนี้นะคะ วันนี้น้องเก่งสวัสดีค่ะน้องเก่งคนสวยน้องเก่งเป็นลูกค้าที่ มาปีละครั้ง <laughs> น้องเก่ง เดี๋ยวเรามาปีละครั้งค่ะนางมายืดผมตอนช่วงแรกๆที่เราย้ายมาใหม่ๆนางก็มายืดผมที่นี่แล้วทีนี้ อ่า เป็นยังไงบ้างทำไมรู้สึกทำยังไงถึงได้กลับมารีออเดอร์มายืดซ้ำอีกเป็นยังไงบ้าง ฮะงงเลยงงเลยอ่า ประทับใจตรงไหนบ้างในการยืดผมของร้านเราคะ
ประทับใจทุกตรงเลยค่ะ
ว่าประทับใจทุกตรงเลยดีไปหมดดีไปหมดสวยไปหมดอ่าเคส
ดีหมดเลยค่ะ ได้คุณภาพดีค่ะ
เคสของน้องเก่งนะคะนางเป็นผมเส้นเล็กมาก เส้นเล็กแบบเส้นไหมเลยนะคะ เส้นเล็กแบบเส้นไหมแล้วทีนี้มันก็เลยมีความฟูค่ะ อ่าขนาดเวลาสระผมเองเป็นไงบ้างคะ
พันกันค่ะ
<laughs> พันกันแบบว่า เอาเอาเอาไม่อยู่เลยค่ะเอาแทบจะไม่ออกเลยสวัสดีค่ะ อ่า พี่ประภาพรพี่อ้วน หนูลุงหนูลุงบ้างเหรอคะอันนี้นะคะเคสยืดผมของเคสนี้เป็นงานยืดแบบพรีเมียมนะคะเป็นงานยืดแบบพรีเมียมสำหรับน้องบำรุงเต็มที่เลยเพราะว่า น้องเนี่ยน้องน้องเก่งเนี่ยเป็นลูกค้าที่มาปีละครั้ง มายืดผมโดยเฉพาะค่ะ เราจะได้เส้นผมที่ เงา แล้วก็มีน้ำหนักแบบนี้เลยค่ะผมเส้นเล็กผมเส้นเล็กแบบเส้นไหมอะค่ะประมาณ คนที่ผมเส้นเล็กเนี่ยจะมีความชี้ฟูค่ะเพราะว่ามันไม่มีน้ำหนัก น้องเก่งจับดูผมทีคะเป็นไงบ้างมีน้ำหนักไหม
มีน้ำหนักค่ะ
มีน้ำหนักนุ่มเลยไหมคะ
นุ่มเลยค่ะ
อืมเปล่าเจ้เมื่อวานวันไม่ได้เมานะน้องน้องไม่ได้ดื่มแล้วนะเนี่ย น้องเลิกแล้วน้องเลิกคบกับช้างแล้ว แล้วก็ เคสนี้ยืดเป็นงานยืด ตัวพรีเมียมนะคะร้านเรามียืดสามตัว สำหรับลูกค้าให้ลูกค้าเลือกได้เลยว่าจะชอบ จะชอบอตามตามสภาพผมลูกค้าจะเอาแบบไหนนะคะมียืดธรรมดานะคะ หนึ่งพัน บาท เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะยืดธรรมดา แล้วก็มียืดเคราติน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ แต่ของน้องเก่งนี้เป็นยืดตัวพรีเมียมยืดตัวพรีเมียมเนี่ยเหมาะสำหรับผมที่ต้องการความฟื้นฟูแบบเข้มข้นเลยค่ะ ฟื้นฟูแล้วก็เราอัดบำรุงให้ทุกขั้นตอนเลยอัดบำรุงแน่นๆทั้งก่อนลงน้ำยาทั้งขณะที่เราจะหนีบแล้วก็ ทุกเราก็เติมโปรตีนเพิ่มความเงาเพิ่มความนุ่มลื่นให้เส้นผมมีน้ำหนักแบบนี้เลยค่ะในขั้นตอนสุดท้าย นี่จ้า สวัสดีค่ะ เจลุงนภา ค่ะ วันนี้เราจะรีบส่งลูกค้ากลับ ก่อนที่ฝนจะตก <laughs> เดี๋ยวลูกค้าจะกลับบ้านไม่ได้นะคะฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวเราจะส่งลูกค้ากลับก่อนฝากแนะนำเพื่อนๆหน่อยค่ะน้องเก่ง
จะบอกว่าไง
อ้าว <laughs> น้องเก่งพูดไม่ออกฝากแนะนำลูกค้าฝากแนะนำเพื่อนๆน้องเก่งบอกว่า หนูบอกเพื่อนไปหลายคนแล้วค่ะ ทีนี้ใครสนใจในงานยืดผมทำผม ทักเข้ามาได้เลยค่ะจองคิวกันเข้ามานะคะนี้เราก็เหลืออยู่น้องคนหนึ่งที่จะยืดผมต่อ สงสัยว่าเคสนี้ไม่ได้กลับบ้านแน่นอนเพราะว่าฝนกำลังจะตกแล้วค่ะเดี๋ยวเราส่งลูกค้ากลับบ้านกันก่อนจ้า